ลดคุณภาพเปลี่ยนแผนและคอมมิชชั่นไม่จ่าย เวลามันเกิดปัญหาแบบนี้พวกเราครับถ้าปัญหาที่ผมเล่าให้พวกพี่ฟังทั้งหมดเมื่อกี้เนี้ยหนึ่งสินค้าลดคุณภาพสองแผนการตลาดเปลี่ยนสามคอมมิชชั่นไม่จ่าย เมื่อเกิดปัญหาข้อนี้พวกพี่ทำต่อไปหรือไปที่ใหม่ ช่วยกันตอบดังๆอยู่ที่เก่าหรือไปที่ใหม่ ทั้งทั้งที่ไม่อยากไปใช่หรือไม่ใช่ แต่ปัญหาใหญ่ไปเลยทำให้เราไปต่อไม่ไหวเราจึงต้องไปที่ใหม่ปัญหามันอยู่ด้วยนะครับเวลาไปที่ใหม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ไหม ต้องเริ่มต้นใหม่ไหม เริ่มต้นใหม่โดยการสมัครใหม่ลงทุนซื้อสินค้าทำตำแหน่งใหม่ใช่หรือไม่ใช่ และที่สำคัญคือต้องไปหาทีมงานใหม่ด้วยจริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริง พอไปที่ใหม่ลงทุนใหม่หาทีมงานใหม่ ไปได้พักเดียวมันเกิดปัญหาซ้ำรอยเหมือนเก่าสินค้าลดคุณภาพเปลี่ยนแผนคอมมิชชั่นมีปัญหาใช่หรือไม่ใช่ ไอ้คนเก่าเราพาเขาไปเจ๊งเรียบร้อยแล้ว แต่ไอ้ที่ใหม่มันไปต่อไม่ได้เราก็ต้องไปหาที่ใหม่ทำจริงหรือไม่จริง พอไปหาที่ใหม่ทำปั๊บปรากฏว่าสินค้าต้องลงทุนใหม่ไหม ลงทุนใหม่ต้องสร้างทีมงานใหม่ไหม ต้องสร้างทีมงานใหม่และที่สำคัญคือไอ้ชวนคนเก่าไปมันไปไหม เพราะของเก่ามันยังขายของไม่หมดเราชวนมันไปที่ใหม่อีกแล้วใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นการทำธุรกิจขายตรงใครก็ตามแต่ที่ยังวังวนอยู่อย่างนี้ จำให้ดีคุณไม่มีโอกาสสำเร็จหรอกธุรกิจเครือข่าย พอทัทีกับคำว่ามรดกตกทอดถึงลูกหลาน ไม่ต้องลูกหลานเอารุ่นคุณเนี่ยมากี่ค่ายแล้ว ใช่หรือไม่ใช่ นี่คือเรื่องจริง ใครใครก็อยากทำขายตรงให้มั่นคงเพื่อเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานได้ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ต้องถึงลูกหลานคุณเนี่ยกี่ค่ายแล้วอ่ะ จริงหรือไม่จริง ดังนั้นวันนี้จงเอาความคิดนี้ไป ผมเองก็ไม่ต่างจากพี่เท่าไหร่ ก็เลยเลิกทำขายตรงมาตั้งหลายปี เหมือนกับหลายคนที่เบื่อหน่ายขายตรงใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่ แต่พี่เชื่อผมหนึ่งเรื่องครับ คนทำขายตรงยังไงก็หนีไม่พ้นขายตรง แต่ถ้าเกิดจะทำขายตรงแต่ไม่รู้แก่นของขายตรงอย่าทำขายตรงให้คนอื่นเดือดร้อนอีกต่อไป เพราะที่ผ่านมาเราพาคนไปหมดตังกันมากี่ค่าย แต่ถ้าเกิดเราไม่แก้ไขจุดนั้น เราก็จะพาคนไปเจ๊งค่ายใหม่อยู่ดีใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นจึงมีคำถามที่ผมจะถามให้พวกพี่ตอบว่าพี่คิดว่าไอ้คำว่ามั่นคงพี่ต้องการหรือไม่ต้องการ ต้องการหรือไม่ต้องการ แต่รู้หรือยังไอ้คำว่ามั่นคงมันอยู่ตรงไหนระหว่างบริษัทกับองค์กร บริษัทกับองค์กร บริษัทกับองค์กร ดังนั้นจำให้ดีครับ คนที่ทำให้คุณได้เงินคือองค์กรคุณไม่ใช่บริษัท บริษัททำหน้าที่จ่ายคอมมิชชั่นให้คุณตามผลงานขององค์กรที่ทำ ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าวันนี้ทีมของคุณอยู่กับคุณแบบนี้ตลอดกาลใช้คำว่าตลอดกาล ธุรกิจขายตรงของคุณจะมั่นคงหรือไม่มั่นคง มั่นคงหรือไม่มั่นคง แต่ที่ผ่านมาไม่มั่นคงเพราะเวลาไปที่ไหนไม่มีใครตามใช่หรือไม่ใช่ เขาจะตามคุณได้ยังไงในเมื่อคุณพาเขาไปเสียตังค์ทุกค่ายที่ผ่านมาใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นถ้าเกิดผมสามารถผมและคุณเดีย สามารถทำให้คุณปลอดภัยจากการลงทุน ว่าจะไม่มีคำว่าลงทุนใหม่อีกแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปกับธุรกิจของ Lion Mall พวกเราคิดว่าถ้าเกิดผมกับคุณเดียทำได้พวกเราคิดว่าดีหรือไม่ดีครับ ดีหรือไม่ดีครับ ดังนั้นผมก็เลยสร้างองค์กร The Pink ขึ้นมา แล้วก็มีนิยามขององค์กรว่าอยู่ไหนอยู่กัน ไปไหนไปกันแต่เวลาเราจะไปไหนก็ต่อเมื่อบริษัทขายตรงที่เราเรียกเขาว่า partner มีปัญหา และปัญหาที่เรารับไม่ได้มีอยู่สามข้อหนึ่งสินค้าลดคุณภาพสองเปลี่ยนแผนสามคอมมิชชั่นไม่จ่าย ถ้าเกิดปัญหาสามข้อนี้กับ partner ที่เราทำอยู่ด้วย เป็นคุณคุณจะอยู่หรือคุณจะไป อยู่หรือไป The Pink ก็ไปเช่นกันแต่เวลา The Pink จะไปไหน The Pink จะไม่มีคำว่าลงทุนใหม่แม้แต่สลึงเดียว เพราะเหรอครับ ผมสร้างโปรไฟล์ของตัวเอง ได้รับการยกย่องให้เป็นปรมาจารย์ผู้สร้างทีม ลงแมกกาซีนธุรกิจขายตรงทุกเล่มในประเทศไทยอันนี้ไม่ใช่ เอ ไอ ที่ทำเองสมัยก่อนมันไม่มีระบบออนไลน์เขาเป็นแบบแมกกาซีนโอเคไหม ผมถามพวกพี่ครับถ้าวันนี้คนทำขายตรงแล้วมีโอกาสเอาตัวเองลงปกแมกกาซีนแสดงว่าเขาเก่งหรือไม่เก่ง เขาสำเร็จหรือไม่สำเร็จ และได้รับการยกให้เป็นผู้ที่มีรายได้สูงสุดติดหนึ่งในสิบของประเทศไทย ปัจจุบันนี้ในประเทศไทยมีคนทำขายตรงประมาณยี่สิบล้านคน แต่ผมเป็นหนึ่งคนที่มีรายได้ติดหนึ่งในสิบของประเทศไทย ระบบของผมคือระบบที่ถูกพิสูจน์ไปแล้วว่าสามารถพัฒนาให้คนสำเร็จได้ปัจจุบันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบที่เขาเรียกกันว่า Top สิบ Leader of เอ็ม แอล เอ็ม Thailand อันนี้เรียกว่าโปรไฟล์ใช่หรือไม่ใช่ ผมเองรับรางวัลทุกรางวัลในประเทศไทย ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่าย ผมมีองค์กรชื่อว่า The Pink ซึ่งอยู่กันมาเกือบสามสิบปีจนถึงปัจจุบันนี้ ผมถามพวกเราครับ ถ้าคุณคือเจ้าของบริษัทขายตรงสักหนึ่งค่าย คุณอยากได้ผมและองค์กรผมไปร่วมงานกับคุณอยากได้หรือไม่อยากได้ อยากได้หรือไม่อยากได้ อยากได้เพราะผมมีโปรไฟล์และมีผลลัพธ์ใช่หรือไม่ใช่ แต่จงจำไว้ วันนี้ผมสัญญากับคนของผมทั้งหมดแล้วว่าการทำขายตรงของผมต้องลงทุนครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ผมไปร่วมงานด้วย สิ่งที่ผมจำเป็นต้องให้คุณช่วยก็คือตำแหน่งทางธุรกิจขององค์กรผมทุกคน เขาลงทุนไปแล้ว และเขาจะต้องไม่ลงทุนใหม่ ถ้าเขาจะมาอยู่กับผมและอยู่กับบริษัทคุณ คุณต้องให้ตำแหน่งไดมอนด์เขาทุกคน คำถามนะ ผลลัพธ์ของ The Pink ที่ผ่านมาไม่ว่าจะทำขายตรงค่ายไหนก็ตามแต่มียอดขายไม่ต่ำกว่าพันล้านต่อปีสักค่าย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณได้องค์กรนี้ไป ยอดขายบริษัทคุณจะได้พันล้านหรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ แสดงว่าคุณจะให้ตำแหน่งสมาชิกผมให้หรือไม่ให้ ให้หรือไม่ให้ ให้เพราะคุณจะได้บุคลากรเหมือนกับพวกเรา ที่เราไม่ใช่อีเป๋ออีป่อง ที่จะต้องมานั่งฝึกการทำขายตรงใหม่ แต่คุณจะได้คนที่ทำขายตรงเป็นอยู่แล้ว ขายของเป็นแน่ๆ บรรยายแผนได้แน่ๆ แสดงว่าเจ้าของบริษัทขายตรงถ้าเกิดได้องค์กรเดอะพิงไปเขาคุ้มหรือไม่คุ้ม คุ้มหรือไม่คุ้ม แล้วจะให้หรือไม่ให้ อันนี้คือในฐานะของผู้ประกอบการนะ แต่ถ้าเกิดวันนี้พวกคุณ คือคนที่อยู่ในภาพนี้ อีบริษัทเก่ามันไปต่อไม่ไหว แล้วผมกับคุณเดียพาคุณไปที่ใหม่ เหตุผลที่พาไปเพราะที่เก่ามันไม่ไหวนะ ไม่ใช่อยากจะไป แต่มันจำใจต้องไป แต่วันนี้พวกคุณทุกคนไม่ต้องลงทุนใหม่แม้แต่สลึงเดียว คุณจะไปหรือไม่ไป และทำไมเจ้าของบริษัทจำเป็นต้องให้ เพราะถ้าเกิดเขาให้เราก็ต้องไป จริงหรือไม่จริงครับ เพราะถ้าเกิดเราไปเราสร้างผลงานให้บริษัทขายตรงของเขาได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ อย่างนี้ครับเขาเรียกว่าความมั่นคงในธุรกิจเครือข่าย แล้วเงื่อนไขของผมในองค์กรผมคือ บริษัทเดิม upline downline เป็นใคร ไปที่ไหนก็จะเป็นแบบเดิม จะไม่มีการเปลี่ยนผังเด็ดขาด ยกเว้น เมื่อได้รับโอกาสเป็น upline ใคร แล้วโกง downline เอาเปรียบ downline ไม่ช่วยเหลือ downline และพิสูจน์ได้ อันนั้นเป็น case by case เพราะคำว่ามั่นคงของผมคือจะต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะเราว่าจริงหรือไม่จริงครับ จริงหรือไม่จริง โอเค ผมจะเล่าให้เราฟังไปว่าวันนี้ ผมเองนะครับ สร้างระบบขึ้นมา นี่คือมนุษย์เงินล้าน มนุษย์เงินล้านที่ผมสร้าง ดังนั้นการจะมีอำนาจอะไรก็ตามแต่แล้วมันต้องมีโปรไฟล์เห็นชัดเจนก่อน จริงไม่จริงครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมมีระบบขององค์กร อยู่บริษัทแรกชื่อบริษัท Top of Mind ไม่รู้พวกเราเกิดทันหรือเปล่านะ ใครเคยได้ยินชื่อบริษัทนี้บ้างไหมครับ โอเคไหม ผมอยู่บริษัท Top of Mind มาสามปี ผ่านไปสามปีบริษัทนี้มีปัญหา โอเคไหมเปลี่ยนแผนการตลาด ผมก็เลยไปต่อไม่ได้ สมาชิกคนอื่นที่อยู่บริษัทนี้ พอบริษัทมีปัญหาเขาก็ต้องไปหาที่ใหม่ทำเหมือนกับพวกคุณที่เคยไปที่ใหม่ แต่องค์กรผมไม่ได้ไปไหน เขาก็รอถามผมว่าผมจะพาเขาไปไหน แล้วผมก็พาเขาไปบริษัทที่สองคือบริษัท King Healthy ใครรู้จักบริษัทนี้ไหมครับ กลุ่มณัฐวัฒน์ทั้งหมดแล้วครับนั่นคือบริษัทนี้อันนี้แสดงว่าผมมีพยานว่าผมทำจริง ผมก็ยกทั้งหมดนี้มาอยู่บริษัทนี้แสดงว่าคนทั้งหมดนี้เดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน เดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน เหตุผลที่ไม่เดือดร้อนเพราะเขาไม่ต้องลงทุนใหม่และเขาไม่ต้องสร้างผังใหม่ใช่หรือไม่ใช่ ผังเดิมที่เก่าเป็นแบบไหน มาที่ใหม่ก็เป็นผังเดิมนั่นแสดงว่าเปลี่ยนแค่หัวก็คือเปลี่ยนแค่ partner และสินค้าที่เพิ่มขึ้นกับแผนตลาดที่ดีกว่า ผมก็ยกคนทั้งหมดนี้มาอยู่บริษัทนี้สามารถสร้างยอดขายให้บริษัทนี้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้านบาท รายได้ต่อเดือนประมาณเจ็ดล้าน ตั้งแต่สมัยปีห้าสิบ สุดยอดไหมบริษัทนี้ สุดยอดไหมบริษัทนี้ ปีที่เจ็ดบริษัทปิด คุณเล็กทำไมก็ปิดก็เขาพอแล้วไง ก็เขาพอแล้วไงพี่ เปิดมาเจ็ดปียอดขายปีเป็นพันพันล้านผ่านไปเจ็ดปีมีเป็นหมื่นล้าน เริ่มต้นมียี่สิบล้านผ่านไปทั้งหมดเจ็ดปีมีเป็นหมื่นล้านเป็นพี่พี่จะเปิดต่อหรือจะปิดล่ะ ฉันได้ก็ฉันนั้นพี่ คนเราอะครับมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นี่คือเรื่องที่พี่ต้องเข้าใจนี่คือธุรกิจเครือข่าย ไม่มีใครเปิดมาเพื่อทำการกุศลเปิดมาเพื่อทำธุรกิจทั้งสิ้น ใช่หรือไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเรารู้ไม่ทันมากกว่า หลังจากนั้นมาผมก็ยกคนทั้งหมดนี้มาอยู่บริษัทนี้ชื่อบริษัท Angel กลุ่มนี้ก็รู้จักเช่นกัน อยู่มาสามปีบริษัทนี้ก็มีปัญหา ก็ยกมาอยู่บริษัทนี้ชื่อว่า Masterpiece ใครรู้จักบริษัทนี้บ้างโอเคนะ นะครับก็ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสมารู้จักกับทีมภูพานพิงค์ นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ่อสี่สิงห์บุรพาที่บริษัทนี้ เราก็มั่นใจว่าบริษัทนี้ไปต่อได้อ่ะแล้วก็ท่าน คุณพญาเสือแสนล้านนะครับก็มีโอกาสอยู่บริษัทนี้เช่นกัน นะครับนั้นอยู่กับอาจารย์ดอนเนาะนะครับนี่คือมีหลักฐานว่าเป็นอย่างนี้เรื่องจริง ดังนั้นผมอยู่บริษัทนี้มาเจ็ดปีผมเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัทนี้ยอดขายบริษัทนี้ผมสร้างปีหนึ่งประมาณ สามพัน ล้าน เยอะเลยไม่ใช่ครับ โควิดมาวันแรกยี่สิบหกมีนาคมปีหกสามโควิดมาวันแรกเจ้าของบริษัทโทรมาบอกว่าพี่ผมพอแล้วพี่ผมพอแล้ว เจ้าของบริษัทปิดจะทำไงได้อะใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นสมาชิกคนอื่นรับกรรมจริงหรือไม่จริง แต่สมาชิกผมก็ยกมาอยู่บริษัทนี้ ไม่อยากเอ่ยชื่อเลย โอเคไหม อยู่ได้สามปีบริษัทนี้ก็มีปัญหาที่เราไปต่อกับเขาไม่ได้เนื่องจากนโยบายบางเรื่อง โอเคไหม เราก็เลยยกทั้งหมดมาอยู่บริษัทไลออนมอลล์ โดยที่บริษัทไลออนมอลล์เป็นบริษัทเดียวในประเทศไทย ที่เซ็น เอ็ม โอ ยู กับผม ข้อความใน เอ็ม โอ ยู บอกว่ากฎข้อที่หนึ่ง บริษัทนี้จะไม่ลดคุณภาพสินค้าเด็ดขาด กฎข้อที่สองบริษัทนี้บอกว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแผนการตลาดเด็ดขาด กฎข้อที่สามบอกว่าบริษัทนี้จะจ่ายคอมมิชชั่นตรงตลอดทุกรอบ นี่คือ เอ็ม โอ ยู ที่มีลายเซ็นของผมคุณก๊อฟคุณเสก ท่านประธานดรมนัสไลออนพี่ เอ็ม ดี วี และก็พี่ชาย หมายความว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดข้อสัญญาติดคุก บริษัทไลออนมอลล์ถ้าเกิดลดคุณภาพสินค้าสามคนติดคุก บริษัทไลออนมอลล์ไม่มีปัญหาอะไรผมยกทีมไปผมและทีมผมติดคุก แสดงว่าวันนี้พวกเรา มั่นใจไม่ได้ติดคุกปะเถอะ แสดงว่าพวกเราทั้งหมดในวันนี้ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย จะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นในบริษัทนี้ใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดสุดวิสัยจริงๆ สุดวิสัยจริงๆซึ่งเหตุการณ์อาจจะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าในอนาคตข้างหน้าใช่หรือไม่ใช่ แต่ชีวิตคุณและทีมงานคุณทั้งหมดต่อไปนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปจะไม่มีคำว่าลงทุนอีกต่อไปแม้แต่สลึงเดียว ทั้ง The Pink และ Success Together ดีหรือไม่ดีครับวันนี้ ดีหรือไม่ดี ดังนั้นวันนี้เมื่อรู้ข้อความนี้แล้วเดินหน้าเต็มที่ไม่ต้องมาห่วงหน้าโพงหลังคุณเล็กบริษัทนี้จะมีปัญหาหรือไม่ไม่ต้อง มันชัดเจนไปหมดตั้งนานแล้วจริงหรือไม่จริง ดังนั้นวันนี้ใครก็ตามแต่ที่มาชักชวนคุณไปไหนไปไหนถามมาเถอะบริษัทมึงมีเหมือนกูหรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่ สร้างความปลอดภัยให้กับสมาชิกอย่างพวกเราได้หรือยังถ้ายังนี่มึงมาอยู่กับกูดีกว่าชัดเจนกว่าจริงหรือไม่จริงครับ อ่าโอเคพอจะได้ประโยชน์อะไรบ้างไหมครับ